สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพุธที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นวันที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยนะคะ ต่างร้อยดวงใจ ร่วมกันไปถวายพระพรพระองค์ท่านค่ะช่วงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ สำหรับจังหวัดจันทบุรีของเราค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ได้นำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ลงนามถวายพระพรและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชค่ะ เช้าวันนี้นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำข้าราชการทหารตำรวจพลเรือน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี ร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบหก รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี หลังจากนั้นที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองจันทบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าหน่วยงานราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล พระภิกษุสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา วงปีพาทย์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมกับกองเกียรติยศข้าราชการตำรวจ ยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัด เสร็จแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการผู้ร่วมงาน ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และพระแสงราชสัตตาวุธประจำมณฑลจันทบุรี ที่อัญเชิญออกมาในคราวพิธีสำคัญยิ่ง โอกาสนี้จังหวัดจันทบุรีได้จัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีรวม หก ครั้ง เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกันนี้ได้มอบเกียรติบัตรพ่อตัวอย่างจังหวัดจันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยปีนี้จังหวัดจันทบุรีได้คัดเลือกพ่อตัวอย่างสมควรได้รับการยกย่องจำนวน ห้า ราย ประกอบด้วยนายพิรมภูลปาน นายสนั่นสุวรรณศิลป์ นายประยาวไวยธรรม นายโอนสุขสำราญ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศินบุญยนิวาสค่ะ